กัน รับทอง พระวันตุเต พระวันตุเม พุทธังเทวานังชยมังคลัง บัตรเปิดทรัพย์ เปิดโชค เปิดลาภของผู้ที่เข้ามาร่วมงานทุกท่าน ณ ภูมิโลกนี้ ตาไฟ บูชาปุ๋ยเดชะ สละสิ่งโศกโรคสูญ ก่อเพิ่มพูนสรรพลาภ ไหลหลั่งอาบ โอบมาเล่ตรารอบทิศมหาราชิกาสวรรค์ เทพเทวดาชั้นฟ้า ดาวดึงส์สวรรค์ เทพเทวดาอยู่ชั้นฟ้า ยามาสวรรค์ เทพเทวดาชั้นฟ้า ตุสิตาสวรรค์ เทพเทวดาชั้นฟ้า นิมมานรดีสวรรค์ เทพเทวดา พระศรีรัตนตรัยแก้ว และสมาจารย์ ทั้งพระรัตนญาณ พระบารมีตาวติงสาตีศูนย์ นโมพุทธายะ นะโมพุทธายะ สังโฆพุทธายะ ธรรมปัฏฐนา จวันทานิ เมตตาติ นะมามิหัง ทุกคนพูดตามครูนะ